คุณอยากจะอยู่ในโลกของ Totally Spy กับเราไหม พวกเขากำลังเริ่มปีแรกในมหาลัย มหาลัยนี้ การอยู่บนความเบื่อหน่ายอย่างต่อเนื่องนี่มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ คุณจำเป็นจะต้องสนุกสนานเมื่อคุณมีโอกาส
Wow.
พักเรื่องตลกไว้ก่อน มาฟังทางนี้ พวกเธอจะได้รับงานที่ต้องทำให้เสร็จ ใช่ ดูเหมือนว่าสาวๆ จะมีอะไรให้ไขปริศนากันแล้วล่ะ ระเบิดในห้องแลบงั้นหรือเราจะต้องไปดูกันให้ได้ ว้าวว้าวมีการทดลองทางเคมีบางอย่างเกิดขึ้นแฮะ และดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จซะด้วย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุดนี่ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในแผนกพัฒนาอุปกรณ์นี่ใช่ปะฉันละสงสัยจังว่าคราวนี้พวกเขาจะมีอะไรให้พวกเราบ้าง โอ้ ลิปสติกสำหรับโคเวอร์ อาวุธลับสำหรับแซม แล้วสำหรับอเล็กล่ะ หวีเหรอ ไม่ใช่จ้ะ นี่คือกระบองสองท่อนต่างหากล่ะ การออกแบบใหม่ที่เป็นความลับ และฉันก็มีของกระทัดรัดสุดพิเศษให้กับเธอด้วยนะ ฉันชอบเครื่องสำอางพวกนี้สุดๆเลยล่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องสำอาง มันเป็นอุปกรณ์สื่อสารต่างหากเรา โอ้ว้าวว้าวมันเป็นอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะ ใช่ๆผู้ชายคนนี้รู้จักอุปกรณ์สอดแนมอย่างแท้จริง นั่นอะไรน่ะลอร่มเหรอ ว้าวว้าวมันเจ๋งมากๆ
Wow.
เราสปายก็ได้ออกทำงานกันแล้ว คุณพร้อมที่จะเจอกับพวกเธอหรือยังเอ่ย อเล็กซ์ โคเวอร์ โอ๊ย ฉันต้องการทำเล็บให้เสร็จก่อน และแซม ปาไปกันเถอะ โททอกลี่สปาย การที่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ในขณะวิ่งจุกๆ เป็นความสามารถที่สำคัญที่สุดสำหรับสปายที่ต้องมี ระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะเจ้าพวกวายร้าย พวกเธอกำลังจะได้เห็นว่าพวกเธอทำอะไรได้บ้าง มันไม่ใช่ทุกๆคนหรอกนะที่สามารถผ่านการตรวจสอบใบหน้าได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากว่าคุณเป็นสปายตัวจริงเสียงจริง โคเวอร์ก็ได้มีลูกเล่นสนุกๆอย่างเคย ก็แค่สะบัดสะบัดแปรงทีนึง เขาก็ตกอยู่ในการสะกดจิตแบบเบาๆ แต่ก็น่าเสียดายที่มีเพียงโคเวอร์และลูกทีมเท่านั้น ที่มีสิทธิ์เข้าไปในนั้นได้ เธอจะว่ายังไงล่ะ แซม แซมมีเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือขวดแป้งที่ทำให้ลืมเลือนแค่นี่ แล้วของนี้มันคืออะไรกันเนี่ย เราไม่ได้มาที่นี่พอนม ไม่ต้องห่วงไป ไม่ต้องห่วง แล้วก็ไม่ใช่แค่ฉัน ประตูเปิดออก ที่นี้ก็เหลือแต่อเล็กซ์เท่านั้นรปภ.รู้ดีว่าจะคาดหวังอะไรได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกๆสิ่งที่เป็นอย่างที่คาดหวัง ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามจะหลอกล่อเขานะ ด้วยโดนัทแสนอร่อยอร่อย ดูเหมือนว่าหนทางหลอกล่อที่โดนใจของรปภ.นั่นก็คือโดนัท กินให้อร่อยนะครับ สาวๆ ก็ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเธอก็สามารถสนุกสนานกันได้แล้วล่ะ โททอกลี่สปายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลอมตัวอย่างสูง ไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ งั้นก็ดูสิเหล่า spy ก็ได้มายังโชว์รูมแห่งหนึ่งเข้าตำแหน่งทุกๆคน ว้าว โคเวอร์ก็ได้ปลอมตัวเป็นหุ่นสวยงาม ส่วนแซมก็ได้หายตัววับไปเบื้องหลังฉากกั้น แล้วทันใดนั้น เธอก็กลายเป็นพนักงานขายซะงั้น แล้วอเล็กซ์จะทำยังไงดีล่ะ เธอก็รอจังหวะที่มันเหมาะสม แล้วก็เข้าไปซ่อนตัวในหมอนบนโซฟา เฮ้ แซม อย่ามารบกวนฉันสิ ออกไป ไม่งั้นเธอจะกลายเป็นไล่ลูกค้าให้กลัวนะว่าแต่เธอเป็นใครกัน และป้ายชื่อของเธออยู่ที่ไหนเนี่ยฮะอ๋อ ฉันเป็นพนักงานขายใหม่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ อุ๊บโอ้ยนี่มันอะไรกันอีกแล้วเนี่ยแค่นี่ เธอเป็นใครกัน ดูเหมือนว่าการปลอมตัวของเธอจะถูกเปิดเผยซะแล้ว และในขณะเดียวกัน ลูกค้าคนหนึ่งดูเหมือนจะสนอกสนใจกระเป๋าของโคเวอร์ เลือกได้ดีมากเลยค่ะ ฉันว่าฉันขอคิดดูใหม่ดีกว่า ก็อันที่จริงมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่ร้านแห่งนี้ เฮ้เหล่า spy ทั้งหลาย พวกเธอทำให้ลูกค้ากลัวจนหนีไปหมดแล้วเนี่ย มันว่างๆซะจนพวกเธอพัก แล้วก็ผ่อนคลายได้อย่างสบายๆ ยกเว้น ว้าว พนักงานตัวจริงเสียงจริง เริ่มมีคำถาม กลับมาที่อีกวันที่มหาลัย ฉันละสงสัยจังว่าครั้งนี้เหล่า spy จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่าเครื่องสำอางขนาดกระทัดรัดมีเสียงเรียกเข้าแฮะ อ๋อใช่ เจ้านายอีกแล้ว และนี่ก็คืองานที่มอบหมายให้ชิ้นถัดไปของเรา แต่ว่าก่อนอื่น เราทุกๆคนจะต้องดื่ม elixir เวทมนต์นี้ก่อน มา เรามาดื่มกันเลย ว้าว เป็นการแปลงกายที่เยี่ยมมากๆ เหล่า spy ก็ได้กลายร่างเป็น หนุ่มกล้ามโตๆ นี่มันเป็นการแปลงร่างแบบไม่คาดคิดเลยแฮะ และสาวๆก็กำลังมีปัญหาในการทำความคุ้นเคยกับรูปลักษณ์ใหม่ พวกเธอก็ได้ทำการแสดง อะไรที่มันแปลกๆออกมานิดๆหน่อยๆ Cover หยุดนะ เธอกำลังได้รับความสนใจอย่างมากนะ รู้ตัวปะนี่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอกำลังปลอมตัวอยู่นะ เป็นเรื่องที่ดีที่คนที่เหลือในทีมให้ความสำคัญกับภารกิจครั้งนี้ เอ๊ะดูเหมือนว่าแซมจะมีคนแอบปิ๊งแฮะ เธอต้องการให้สนใจเธอซะแล้ว แต่ว่าทำยังไงมันก็ไม่ได้ผล แซม นั่นมันหยาบคายมากๆ การที่มีรูปร่างภายนอกเป็นผู้ชายมันก็ไม่ได้หมายความว่าแซมจะมีลักษณะนิสัยเหมือนผู้ชายในทันทีนี่ แล้วอเล็กซ์เป็นยังไงบ้างเนาะเธอพยายามที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ แต่ว่าเธอกำลังมีปัญหาในการเข้าถึง character ตัวจริง อุ๊ย นั่นมันอะไรกันอะ ยังไงก็ตาม พวกเขาก็ได้อะไรมามากมายเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้ภารกิจจะล้มเหลวแฮะ โอ้ว้าว แต่อย่างน้อยๆพวกเธอก็ถูกจดจำในงานปาร์ตี้นี่ใช่ปะ ชีวิตของ spy น่ะเต็มไปด้วยเรื่องราวอันตรายที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอผู้ชายคนนั้นเป็นใครและทำไมพวกเขาถึงพกอาวุธเข้ามาด้วยฉันไม่คิดว่าเขามาที่นี่เพื่อทำบางอย่างที่ดีแน่ๆยิงเลยเขาปีนรั้วเข้ามาแล้วเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้ว่าใครรอเขาอยู่ข้างในสาวๆมีอาวุธครบมือและเตรียมตัวพร้อมแล้วพวกเธอก็ได้เข้าต่อกรกับจอมวายร้ายอย่างปราศจากความกลัวระวังตัวเอาไว้ดีนะเขามีปืนไรเฟิลร่มนี้จะปกป้องเราจากกระสุนเองอเล็กซ์ก็ได้ใช้กระบองสองท่อนของเธอทำได้ดีมากทำได้ดีมากแซมถึงตาเธอแล้ว Yes ภัยคุกคามถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ว้าวทำได้ดีมากๆเราโททอกลี่สปายโอ้โอ้ฉันคิดว่าเราทำผมเขาเสียทรงนะ นั่นดีขึ้นมานิดหน่อย ผมทรงใหม่เหรอ ส่วนใหญ่ของการเป็น spy ก็คือการเฝ้าระวัง เป้าหมายอยู่ที่นี่มีบางอย่างที่สำคัญกำลังถูกขนย้าย เราจำเป็นจะต้องเอากระเป๋านั้นมาไม่ว่ายังไงก็ตาม หมากฝรั่งธรรมดาธรรมดาเป็นวัตถุที่มีประโยชน์มากๆหากคุณเป็น spy ที่รู้วิธีใช้งานมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณตกแต่งมันด้วยลูกตาที่กลิ้งไปมาได้ ว้าวมันเป็นการตกแต่งที่สวยงามมากๆแต่เฉพาะเมื่อมองเห็นครั้งแรกหากคุณมองเข้าไปใกล้ๆมันคือกล้องที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นเอง แซมก็ทำหน้าที่ในส่วนของเธอ เธอก็ได้ตกแต่งหมวกของคนแปลกหน้าโดยแมลงเต่าทอง เครื่องดักฟังที่ถูกวางไว้แล้ว ตอนนี้พวกเธอก็จะได้ยินทุกๆอย่างที่พวกเขาคุยกัน ดูเหมือนว่าจะมีการขนย้ายเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งใกล้ๆแถวนี้แหละ อเล็กซ์ก็ได้เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ฉันน่าสงสัยจังว่าเธอใช้ท่อนั่นไปทำอะไร มันคือกล้องโทรทัศน์นั่นเอง เธอก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงล่ะ เฮ้อเล็กซ์ตื่นได้แล้ว ตื่น อุ้ย เธอพลาดแล้ว แต่ว่าทุกๆคนอยู่ที่นี่นี่ อาชญากรจึงไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีไปได้ ถึงช่วงเวลาแห่งความเป็นจริง พวกเขากำลังส่งมอบกระเป๋าอีก1 วินาที และมันกำลังจะหายวับเข้าไปในประตูของบ้านหลังนั้น เรา spy จะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด การปฏิบัติการ สกัดกั้น พวกเธอก็ได้แย่งมันมาต่อหน้าต่อตาของอาชญากร นี่คือผลงานขั้นสุด <laughs> ได้เวลามาดูกันแล้วล่ะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง งานอีกชิ้นจากเจ้านายอย่างนั้นเหรอ
Wow.
และมันก็คือเงินจำนวนมากมากๆโอ้ว้าว เราจะต้องใจเย็นๆลงหน่อยเนาะ ได้เวลาผ่อนคลายเล็กน้อย และดูแลตัวเองบ้างแล้วล่ะ อเล็กซ์ตัดสินใจเลือกสีทาเล็บเองไม่ได้ บางทีน่าจะเป็นสีเขียวมั้งเนาะอ๋อว้าว ใช่แล้ว นั่นคือสีโปรดของเธอเลยล่ะ โคเวอร์ก็ได้ยุ่งวุ่นวายอยู่กับผมของเธอตลอด ฉันชอบผมหยิกหยอง แต่ว่าแซมไม่ได้สนอกสนใจอะไรพวกนี้ทั้งหมดหรอก เธอเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์เอามากๆทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอย่าขยับนี่คือการปล้นพนักงานร้านเสริมสวยก็ได้ช็อกตะลึงตึงๆไปกันหมดแต่ว่าเหล่า spy ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรง่ายๆหรอกบางทีสเปรย์ผมนี้อาจจะทำให้เธอเย็นลงได้บ้างนั่นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงแฮะอเล็กซ์และตะไบของเธอก็เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยโจมตีแบบวูล์ฟเวอรีนนี่แหละที่เรียกว่า action ตัวจริงเสียงจริงส่วนแซมก็ไม่ได้นั่งดูเฉยๆยังไงซะเธอก็ต้องฝึกฝนความแม่นยำของเธออยู่ดีไม่มีใครสามารถขวางมันได้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรศัตรูแพ้พ่ายแล้วล่ะชัยชนะตกเป็นของเรา เป็นเรื่องที่ดีที่ได้พูดคุยกันเรื่องความสำเร็จของคุณใช่ไหมโททอกลี่สปายก็ได้ภูมิอกภูมิใจในตัวเองมากๆพวกเธอก็ได้พูดคุยเม้ามอยถึงการผจญภัยของพวกเธอได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะโอ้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 ดูเหมือนว่าเวลาคุยขี้โม้จบลงแล้วล่ะเจ้านายกลับมาแล้วและตอนนี้สาวๆฉันมีข่าวดีมาบอกฉันอยากจะแนะนำให้พวกเธอได้รู้จักกับหัวหน้าของเรา ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ ว้าวเธอน่ารักจัง และเพื่อเป็นโบนัสสาวๆจะได้รับอุปกรณ์ใหม่ที่มีสไตล์ฉันอยากจะได้สีชมพูว้าวเหล่า spy ต่างก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่และทันใดนั้นโอ้โอ้สาวๆดูเหมือนว่าเราจะพลาดอะไรบางอย่างไปแฮะเจ้านายคนใหม่ของเราหายตัวไปไหนซะแล้วล่ะอุ๊ย คุณชอบการผจญภัยของโททอกลี่สปายของเราไหมใครเป็น spy ที่ดีที่สุดในมหาลัยของคุณเหรอบอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะอยากทราบไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนต่อไปกดไลค์วิดีโอนี้และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะหากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับ spy ตอนต่อไปจากช่อง Troom Troom สแลก